กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่าน ครับตอนนี้กับเวลา สิบโมงกว่าๆนะครับ โดยเวลาประมาณของนาฬิกาเลี่ยนละเก้าสิบเก้าบาทนะครับอ่า สี่โมงกว่าๆภาพบรรยากาศเมื่อนี้ถือว่าอากาศแจ่มใสนะครับเสาร์วันหวยออกเสาร์ของวันที่หนึ่ง ครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเสาร์แห่งโชคแห่งลาภของ เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านนะครับมือนี้ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องวิไลให้โชค จะมีโชคมีลาภกันทุกคนครับเสาร์นี้ อาคือแอดวิไลเกินไว้นะครับ มือนี้มีตัวเลขแนวทางนะครับ ซองวันหวยออกครับได้มากันด่วนๆนะครับได้มาตอนใดปล่อยตอนนั้นนะครับ อามือนี้นะครับคือแอดวิไลบอกนะครับมีสี่สำนักรวดนะครับที่จะปล่อยเสาร์วันหวยออก อย่างใดกับคุณพ่อคุณแม่นะครับรอติดตามกัน เอฟ ซี นะครับทุก วัยทุกรุ่นนะครับเพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องวิไลให้โชคนะครับมี ทุกชนชั้นนะครับมีทุกรุ่นทุกอายุนะครับ รุ่นจิ๋วรุ่นกลางรุ่นสวรุ่นสูงวัยนะครับมี นะครับรอติดตามกันมื้อนี้มีโชคมีลาภกันแน่นอนนะครับ อ่าครับสำหรับตัวเลขซองวันหวยออกนะครับแอดวิไลเช็คเบิ่งแล้วนะครับน่าติดตามมากมีรุ่นแท้แน่นอนนะครับช่วงบ่ายๆงวดนี้สัญจรจังหวัดบึงกาฬนะครับอาจจะได้เข้ามารอติดตามกัน ครับตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันบอ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศทั้งด้านทิศตะวันออกนะครับเบื้องฟ้า นะครับเบื้องท้องฟ้าแล้ว เมฆปกคลุมหนาเลยนะครับทั้งด้านทิศตะวันออก อ่าบอแนบอนอนนะครับมือนี้ ช่วงบ่ายๆอาจจะมีฝนโปรยปลายคือมือว่านนี้นะครับ แอดวิไลบอกว่าฝนจะตกช่วงบ่ายตกอีหลีนะครับมือว่านนี้เพราะว่าอากาศอบอ้าว นะครับมือนี้ก็คือกันนะครับนี่เป็นบรรยากาศทางทิศตะวันออกนะครับ อ่าบ่เห็นแสงตะเวนนะครับ นี่ อ่าทิศนี้ก็คือเป็นทิศตะวันตก นะครับทิศตะวันตก อ่าเดี๋ยวแอดวิไลนะครับจะพา เอฟ ซี ทางช่องนะครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าตัวเลขแนวทางนะครับซองวันหวยออก อาจจะน่าติดตามกันสำใดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังแรงใจ เจ้าของตัวเลขแนวทางจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับส่งมาให้ ซองวันหวยออกกันนะครับ เดี๋ยวพาไปติดตามกันนะครับตัวเลขแนวทาง นะครับ อ้าว อันนี้แม่นออสการ์น้องออสการ์ทำอะไร
สวัสดีครับ
ทำอะไร
นอนเลยนะครับ
นอนเล่นจะได้นั่งตัวนั่นน่ะ
นั่งเลยนะครับ
ใส่น้องผู้ผาดิอยู่ใส่ละน้องอยู่ใส่นี่
นอนอยู่นี่ครับ
ใส่ละ
สวัสดีครับ
ฮะเอาน้องผู้ผาบ่นี่
ครับ
เฮ็ดหยังน่ะ
นอนเล่นครับ
นอนเล่นโอ้คือสำบายแต่เสาร์อาทิตย์ไหม นะครับเอาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ ถ่ายทำกันแบบสดๆนะครับ ตอนนี้รอลุ้นกันช่วงบ่ายนะครับ อ่ะมาติดตามกันครับซองวันหวยออก นะครับ ซองวันหวยออก เดี๋ยวแอดวิไลปรับงุมกล่องให้ไหมนะครับ นะครับซองวันหวยออกเพื่อความชัดเจนนะครับ ซอง วันหวยออกนะครับ ได้มาด่วนๆเด้อ เอฟ ซี นะครับรีบลงไห้นะครับ ซอง วัน อ่าแอดวิไลเขียนผิดแล้วนะครับ เดี๋ยวครับเขียนใหม่แป๊บเดียว นะครับ รีบเกินไปนะครับ ซองวันหวยออกนะครับ เดี๋ยวเขียนใหม่แป๊บเดียว เขียนรีบเกินไปนะครับ ซองวันหวยออก เอาช่วงบ่ายๆนะครับรู้ผลแน่นอนนะครับ สัญจรงวดนี้ ซองวันหวยออก รีบนับ เอฟ ซี นะครับคุณพ่อคุณแม่ ครับหนึ่งมิถุนายน หกแปด ครับ มากันแบบด่วนๆซองวันหวยออกนะครับจาก เอฟ ซี ใจดีส่งมานะครับ แนวทางจะเป็นบนล่างเด้อคุณพ่อคุณแม่แนวทางเป็นบนล่างนะครับอ่าแอดวิไลเช็คเบิ่งแล้วเป็น อ่าบนล่างนะครับ ครับเป็นบนล่าง อ่าครับมาเบิ่งกันนะครับจะมีจักชุดนะครับ มีสี่ชุดนะครับมีสี่ชุดนะครับก็คือ ชุดแรกนะครับ ชุดแรกคือ แปด หก ชุดที่สองครับ ศูนย์เจ็ด ชุดที่สามครับสองหนึ่ง ชุดสุดท้ายครับเป็นเลขเบิ้ลนะครับ เก้าเก้า ครับมีแค่นี้นะครับสองวันหวยออก อามักชอบครับแคปหน้าจอกันเลยนะครับแคปหน้าจอฝากแชร์ออกไป ให้ เอฟ ซี ทางช่องได้หูได้เห็นน้ำกันครับมาแบบด่วนๆลงไห้กันด่วนๆนะครับซองวันหวยออก ครับเป็นบนล่างนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่จะเป็นบนล่างนะครับมี นะครับสี่ชุดนะครับ แปดหก ศูนย์เจ็ด อ่าสองหนึ่งแล้วก็เบิ้ลนะครับเก้าเก้านะครับ อ่าส่วนใหญ่แล้วนะครับ ตามที่แอดวิไลสังเกตนะครับส่วนใหญ่ นะครับจะเป็นสายด่วนต่างๆนะครับ ซ่องต่างๆ เอฟ ซี นะครับ อ่าเบิ่งแล้วอาจจะลืมไปนะครับ เพราะว่าเวลา ทาง รัฐบาลประกาศผล นะครับ ก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาอ่า มีคอมเมนต์มาว่านะครับ โอ้ย เห็นอยู่บ่ได้ตามน้ำ แอดวิไลครับอันนี้ก็คือ เฮ็ดให้เฮาพลาดโอกาสนะครับ อ่าเฮ็ดให้เฮาพลาดโอกาส อ่าแอดวิไลกับพยายามนำเสนอนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันนะครับ ส่วนใหญ่ นะครับตัวเลขแนวทางซ่องต่างๆสายด่วนต่างๆอาจจะมาเสาร์วันหวยออกนะครับ ฝากแชร์ออกไปครับซีคู่เน้นๆนะครับซองวันหวยออกแปดหกศูนย์เจ็ดสองหนึ่งเก้าเก้า จากลากันไปคลิปต่อไปคงจะเป็นสายด่วนโคราชนะครับรอติดตามกันคลิปหน้าสวัสดีครับ